OverTopup ร้านบริการรับเติมเกมราคาถูก เพื่อนๆสามารถใช้บริการได้หลากหลายเกมตามภาพเลยนะครับ โดยหากใครที่สนใจอยากจะใช้บริการของทางร้าน ก็สามารถติดต่อผ่านลิงก์ที่ผมได้ทิ้งเอาไว้ใต้ description ได้เลยครับ ถูกดีปลอดภัย no refund 100% ครับ หลังจากที่เหล่าลูกเรือของ Astral Express สามารถจัดการสเตลลอนบนดาวจาริโล6ได้สำเร็จ พวกเราก็ได้เดินทางออกจากจาริโล6โดยภายในขบวนรถไฟนั้นตัวของฮิเมโกะก็ได้ชื่นชมตัวเอกนะครับว่าในการบุกเบิกครั้งแรกของเรานั้นสามารถทำได้ออกมาดีมากๆ ซึ่งพวกเราก็ตกลงกันว่าจะออกเดินทางกันต่อ ส่วนจะมุ่งหน้าไปที่ใดนั้นเนี่ยในระหว่างทางพวกเราก็จะตกลงกันในภายหลังครับ แต่ในตอนนี้พวกเราก็ต้องไปพักผ่อนก่อนนะ เนื่องจากตลอดการเดินทางในจาริโล6เนี่ยครับพวกเราพักผ่อนกันน้อยมากๆ ซึ่งในระหว่างที่ทุกคนกำลังพักผ่อนและรถไฟกำลังออกเดินทางนั่นเองครับ ตัวของดันเหิงก็ได้ฝันร้ายเกี่ยวกับเรื่องราวในอดีตของตนเอง
Of five people, three must pay a price. You are not one of them, Jing Yuan. You are one of them.
The XianZhou is in danger. This man, he...
The train is about to make the jump. Hold on, everyone.
แต่แล้วครับเขาก็ได้ถูกปลุกขึ้นมาโดยตัวเราและมาสซึ่งสาเหตุที่เราปลุกดันเหิงขึ้นมาก็เพื่อที่จะตามเขาให้มาเข้าร่วมกันประชุมว่าจุดหมายต่อไปนั้นเราจะมุ่งหน้าไปยังที่ไหนกันดี โดยดันเหิงก็บอกนะครับว่าเขาเนี่ยจะตามไปในภายหลัง แต่แล้วเมื่อถึงเวลาประชุมดันเหิงก็ไม่มาครับซึ่งทุกคนในรถไฟก็ไม่ได้ตกใจอะไรนะครับเพราะว่าถึงแม้ดันเหิงจะไม่เข้ามาประชุม แต่เขาก็น่าจะรู้อยู่แล้วว่าเราเดินทางไปยังที่ไหนต่อ เนื่องจากเขาก็เป็นผู้ดูแลที่อยู่ภายในห้องเก็บข้อมูลนะครับดังนั้นเขาจึงน่าจะรู้เกี่ยวกับข้อมูลทุกอย่างที่อยู่ในรถไฟ แต่ในระหว่างที่ตัวของปอมปอมกำลังจะประกาศว่าสถานีต่อไปของ Astral Express นั้นกำลังจะมุ่งหน้าไปที่ไหน อยู่ดีๆโฮโลแกรมของคาฟกาก็ได้ปรากฏขึ้นมาภายในรถไฟครับ โดยการปรากฏตัวขึ้นมาของคาฟกาในครั้งนี้ เธอก็ได้บอกกับพวกเราครับว่าเธออยากจะให้ Astral Express เปลี่ยนจุดหมายของการเดินทางซะ ซึ่งเมื่อได้ฟังดังนั้นครับฮิเมโกะก็ได้ปฏิเสธคำขอของคาฟกาครับ เนื่องจากกลุ่มนักล่าสเตลลอนนั้น ถือเป็นกลุ่มคนที่ไม่ค่อยน่าไว้วางใจสักเท่าไหร่ อีกทั้งกลุ่มนักล่าสเตลลอนก็ยังได้ก่อเรื่องราวความวุ่นวายไปทั่วทั้งจักรวาลครับ มันจึงทำให้กลุ่มนักล่าสเตลลอนทุกคนนั้นมีค่าหัวที่กลุ่มองค์กรสันติภาพแห่งดวงดาวได้ตั้งขึ้นมา ซึ่งค่าหัวนั้นก็มีเยอะเอาม มากๆเลยทีเดียวครับซึ่งการที่อยู่ดีๆตัวของคาฟกามาขอให้พวกเราเนี่ยเปลี่ยนแปลงเส้นทางมันจึงเป็นเรื่องที่น่าสงสัยและเราก็ไม่รู้เป้าหมายที่แท้จริงของเขาอีกด้วยนะครับแต่ตัวของฮิมิโกะยังพูดไม่ทันจบคาฟกาก็ได้บอกขึ้นมาว่ากลุ่มของ Astral Express อย่างพวกเราเนี่ยรู้จักเรือที่ชื่อว่า XianZhou เหลาฟูหรือเปล่าโดยคาฟกาก็ได้บอกครับว่าสถานที่แห่งนั้นเนี่ยรถไฟ Astral Express สามารถทำการวาร์ปเพียงแค่2ครั้งก็เดินทางไปถึงแล้วโดยเวลก็บอกนะครับว่าพวกเราเนี่ยรู้จัก XianZhou เหลาฟูอยู่บ้างเมื่อได้ฟังดังนั้นคาฟกาจึงบอกต่อไปครับว่าเมื่อประมาณ45ชั่วโมงก่อนหน้านี้ได้มีสเตลลอนดวงหนึ่งเกิดระเบิดขึ้นที่เหลาฟูเมื่อได้ฟังดังนั้นครับตัวของเวลก็ได้บอกกับคาฟกาออกไปนะครับว่ากลุ่มของนักล่าสเตลลอนต้องการอะไรกันแน่แต่ถ้าหากกลุ่มนักล่าสเตลลอนเนี่ยต้องการหาเรื่องกับ XianZhou แล้วก็นั่นก็คงไม่ใช่เรื่องง่ายครับเนื่องจาก XianZhou ได้รับการคุ้มครองจากเทพดาราแห่งการล่าสังหารดังนั้นถ้าเกิดเข้าไปหาเรื่องแล้วก็กลุ่มของนักล่าสเตลลอนก็น่าจะกลายเป็นผู้ถูกล่าโดยเทพดาราแห่งการล่าสังหารซะเองครับตรงส่วนนี้เดี๋ยวผมจะขออธิบายเพิ่มเติมเกี่ยวกับเรื่องราวของ XianZhou สักเล็กน้อยนะโดยผมจะนำเนื้อหาจากคลิปวิดีโอที่เคยทำไปแล้วเอามาใส่เพิ่มในส่วนนี้ก็แล้วกันนะครับจุดเริ่มต้นของเรื่องราวทั้งหมดนั้นกำเนิดขึ้นเมื่อราวๆ 8,000 ปีที่แล้วนับจากปีบุกเบิกที่ไม่ใช่ปีของยุคอัมพันธ์นะครับเพื่อให้เพื่อนๆทำความเข้าใจได้ง่ายนะครับจะได้ไม่งงตรงส่วนนี้ผมจึงจะขออธิบายเกี่ยวกับหลักการนับเวลาในเกมมันก่อนละกันนะครับภายในเกม Honkai Star Rail นั้นจะมีการนับเวลาหลักๆอยู่ด้วยกันทั้งหมด2แบบแบบแรกปฏิทินปีการบุกเบิกและแบบที่2ปฏิทินยุคอัมพันธ์มาเริ่มกันที่การนับเวลาแบบแรกครับการนับเวลาแบบปฏิทินปีการบุกเบิกปฏิทินปีการบุกเบิกครับเป็นปฏิทินการนับเวลาที่ใช้โดยรถไฟ Astral Express ว่ากันว่าการนับเวลาแบบปีการบุกเบิกนั้นมีต้นกำเนิดมาจากดวงดาวอันโดดเดี่ยวเฮกานาซึ่งเป็นบ้านเกิดของเทพดาราแห่งการบุกเบิกอากิวิลี่ครับปฏิทินปีการบุกเบิกนั้นครับเป็นระบบปฏิทินที่ใน1ปีจะแบ่งออกเป็น12เดือนโดยในแต่ละเดือนเนี่ยก็จะมีความสั้นความยาวไม่เท่ากันว่าง่ายๆก็คือปฏิทินปีการบุกเบิกเนี่ยครับจะมีการนับเวลาคล้ายๆกับในชีวิตจริงเลยซึ่งว่ากันว่าครับดวงดาวมากมายที่ตัวของอากิวิลี่เทพดาราแห่งการบุกเบิกเคยไปเยือนมาก่อนก็ยังคงใช้ปฏิทินชนิดนี้ในการกำหนดวันและเวลาเช่นเดิมครับการนับเวลาแบบที่2แบบปฏิทินยุคอัมพันธ์การนับเวลาแบบปฏิทินยุคอัมพันธ์ครับเป็นการนับเวลาที่ใช้กันทั่วไปในกาแล็กซี่โดยมีองค์กรสันติภาพแห่งดวงดาวเป็นผู้สร้างระบบนี้ขึ้นมาแล้วก็ผลักดันให้ทั่วทั้งกาแล็กซี่เนี่ยใช้ระบบนี้ในการนับเวลาครับซึ่งในส่วนขององค์กรสันติภาพแห่งดวงดาวคือองค์กรอะไรนั้นเนี่ยเดี๋ยวผมขอติดเพื่อนๆเอาไว้อธิบายในคลิปถัดไปก่อนนะครับซึ่งยุคอัมพันธ์นะครับจะเริ่มนับเวลาคร่าวๆตั้งแต่ที่เทพดาราแห่งการอนุรักษ์คิวริพอตได้ถือกำเนิดขึ้นมาโดยในทุกๆ1ยุคอัมพันธ์นั้นจะนับจากทุกๆการเหวี่ยงค้อนของคิวริพอตเพื่อก่อสร้างกำแพงขึ้นมานั่นเองครับว่าง่ายๆก็คือเหวี่ยงค้อนเสร็จ1ครั้งก็จะนับปียุคอัมพันธ์เพิ่มขึ้น1ยุคนั่นเองครับแต่เนื่องจากช่วงเวลาที่คิวริพอตเนี่ยครับเหวี่ยงค้อนในแต่ละครั้งไม่เท่ากันมันจึงทำให้ระยะเวลาในแต่ละ1ยุคอัมพันธ์นั้นมีไม่เท่ากันครับซึ่งหากจะเปรียบเทียบยุคอัมพันธ์กับปีแห่งการบุกเบิกแล้วก็ระยะเวลา1ยุคอัมพันธ์ก็จะมีประมาณเท่ากับ76ถึง 240 ปีของปีบุกเบิกนั่นเองครับซึ่งถ้าเกิดอธิบายมาถึงตรงนี้แล้วเพื่อนๆก็คงจะสงสัยใช่ไหมล่ะครับว่าแล้วไอเทพดาราแห่งการอนุรักษ์อย่างคิวริพอตเนี่ยมันเหวี่ยงค้อนเพื่อสร้างกำแพงอะไรขึ้นมาตรงจุดนี้ครับทางตัวเกมได้อธิบายให้เราฟังว่าตัวของเทพดาราแห่งการอนุรักษ์คิวริพอตนั้นรับรู้ว่าในอนาคตอันใกล้การกลืนกินครั้งใหญ่ในจักรวาลเนี่ยกำลังใกล้เข้ามาเรื่อยๆแล้วดังนั้นครับตัวของเขาจึงได้เริ่มทำการสร้างกำแพงผนึกอันแข็งแกร่งขึ้นมาโดยกำแพงที่ว่านั้นเนี่ยก็มีความยาวนับปีแสงเลยทีเดียวครับเพื่อเป็นการแบ่งแยกและปกป้องโลกของเหล่าสิ่งมีชีวิตจากการกลืนกินนั่นเองโอเคครับกลับมาเข้าสู่เรื่องราวหลักของวันนี้ถ้าหากเราอ้างอิงจากการนับเวลาทั้ง2แบบแล้วเราก็ 8,000 ปีตามตำนานของ XianZhou เนี่ยครับก็น่าจะเป็นการนับเวลาแบบปฏิทินการบุกเบิกนั่นเองซึ่งเมื่อ 8,000 ปีก่อนครับได้มีอาณาจักรโบราณแห่งหนึ่งโหยหาซึ่งความเป็นอมตะอาณาจักรโบราณแห่งนี้ครับได้ส่งบรรพบุรุษของชาว XianZhou ไปยังทะเลแห่งดวงดาวเพื่อตามหาพลังแห่งความเป็นอมตะซึ่งในการเดินทางผ่านความเวิ้งว้างอันไกลโพ้นเป็นระยะเวลายาวนานถึง 2,000 ปีนะครับมันก็ได้ทำให้เหล่าบรรพบุรุษของชาว XianZhou ได้พบเจอเข้ากับเทพดาราแห่งการเฟื่องฟูเย่าสือตัวของเฟื่องฟูครับได้มอบพลังแห่งความเป็นอมตะให้กับบรรพบุรุษของชาว XianZhou แต่พลังแห่งความเป็นอมตะที่เหล่ามนุษย์ใฝ่หานั้นเนี่ยครับแน่นอนว่ามันจะต้องมีข้อแลกเปลี่ยนที่เท่าเทียมเสมอผลข้างเคียงของความเป็นอมตะที่พวกเขาได้รับนั้นก็คือเมื่อระยะเวลาผ่านไปผู้ที่มีพลังความเป็นอมตะนั้นจะกลายเป็นภัยพิบัติที่ไม่มีวันตายครับซึ่งในตัวเกมเนี่ยจะอธิบายปรากฏการณ์นี้ว่ามาราสตรักซึ่งผู้ที่เป็นมาราสตรักนะครับก็จะไม่สามารถควบคุมตัวเองได้และกลายเป็นภัยพิบัติตามธรรมชาติของมนุษย์ไปซึ่งจากเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นช่วงเวลาความสงบสุขของสหพันธ์จึงจบลงด้วยความเจ็บปวดณช่วงเวลาแห่งความเป็นความตายของสหพันธ์ XianZhou นั่นเองครับเทพดาราแห่งการล่าสังหารลันก็ได้ปรากฏตัวขึ้นเขาได้ใช้พลังของตัวเองในการช่วยเหลือเหล่าบรรพบุรุษของชาว XianZhou ที่กำลังจะล่มสลายลงไปและตั้งแต่นั้นมาครับ XianZhou ก็กลายเป็นสาวกและผู้ติดตามของลันในที่สุด 5,000 ปีต่อมาหลังจากนั้นสหพันธ์ XianZhou ก็ได้เดินทางไปทั่วทั้งจักรวาลอันกว้างใหญ่ผ่านเรือขนาดยักษ์ทั้ง 6 ลำภายใต้การชี้นำของลานเทพดาราแห่งการล่าสังหารนั่นเองครับโดยหัวหอกที่คอยต่อสู้ในนามของเทพล่าสังหารของสหพันธ์ XianZhou นั้นก็มีด้วยกันทั้งหมด 7 คนครับแบ่งออกเป็น 1 จอมพลและ 6 นายพลซึ่งในตอนนี้ครับท่านจอมพลของเรานั้นทางตัวเกมก็ยังไม่ได้เปิดเผยชื่อออกมานะครับว่าเขามีชื่อว่าอะไรกันแน่หรือถ้าเกิดผมตกหล่นข้อมูลตรงส่วนนี้เนี่ยเพื่อนๆที่รู้ก็สามารถเข้ามาคอมเมนต์เพื่อให้ข้อมูลเพิ่มเติมกันได้นะครับแต่กลับกันครับนายพลทั้ง 6 คนนั้นได้มีการเปิดเผยชื่อออกมาแล้วซึ่งทั้ง 6 คนนั้นได้แก่ผู้ปราดเปรียวว่องไวเฟยเซียวผู้แข็งแกร่งและชอบธรรมก้วยเอียนผู้รอบคอบและซับซ้อนเหยากวงผู้ยิ่งใหญ่และทรงพลังฉวนซวนผู้ลึกลับและยุติธรรมยูวูและสุดท้ายครับผู้เฉลียวฉลาดและกล้าหาญจิงหยวนซึ่งก็อย่างที่บอกไปครับว่าพวกเขาเหล่านี้นั้นล้วนแล้วแต่เป็นหัวหอกที่ตัวของเทพแห่งการล่าสังหารลันให้การยอมรับนั่นเองครับแต่ในส่วนของเป้าหมายสูงสุดของเทพแห่งการล่าสังหารคืออะไรในตอนนี้เราก็ไม่อาจทราบได้ครับซึ่งเราก็คงจะต้องติดตามกันต่อไปในอนาคตครับและนี่ก็เป็นเรื่องราวของต้นกำเนิดของ XianZhou นั่นเองครับโอเคครับหลังจากที่เพื่อนๆรู้จักกับต้นกำเนิดของ XianZhou กันแล้วเราก็กลับมาเข้าสู่เนื้อหาหลักกันครับหลังจากที่คาฟกาได้ฟังสิ่งที่เวลพูดครับตัวของเธอก็ได้บอกครับว่าสเตลลอนที่อยู่ใน XianZhou นั้นเนี่ยมันไม่ได้เกี่ยวข้องอะไรกับกลุ่มนักล่าสเตลลอนเลยแต่ในตอนนี้คนใน XianZhou กลับปัดเรื่องแล้วก็โยนความรับผิดชอบทั้งหมดเนี่ยมาให้กลุ่มนักล่าสเตลลอนซะอย่างนั้นอีกทั้งในตอนนี้ครับหนึ่งในสมาชิกของกลุ่มนักล่าสเตลลอนที่ชื่อว่าเบลดก็ถูกกองกำลังคลาวไนท์กลุ่มทหารของชาว XianZhou เนี่ยจับตัวไปคาฟกาจึงอยากที่จะประพาตัวของเบลดกลับมาและลบล้างข้อกล่าวหาที่ XianZhou ปลักปลำกลุ่มนักล่าสเตลลอนครับโดยรูปร่างหรือตัวละครเบลดนะครับก็น่าจะเป็นตัวละครเดียวกับที่ตัวของดันเหิงได้ฝันถึงอยู่นั่นเองนะซึ่งในตอนนี้เราก็ไม่รู้ครับว่าพวกเขาเนี่ยมีความเกี่ยวข้องกันในด้านไหนบ้างเมื่อได้ฟังเรื่องราวทั้งหมดครับพวกเราก็ยังไม่เชื่อซะทีเดียวครับว่าสิ่งที่คาฟกาพูดนั้นเป็นเรื่องจริงอีกทั้งกลุ่มของนักล่าสเตลลอนก็ไม่ได้มีความเกี่ยวข้องอะไรกับ Astral Express นี่พวกเราจึงไม่เห็นจำเป็นที่จะต้องให้ความช่วยเหลือพวกเขาเลยเมื่อได้ฟังดังนั้นครับคาฟกาก็พูดต่อไปพวกเราเนี่ยสามารถเลือกที่จะไม่เดินทางไปที่ XianZhou ก็ได้นั่นเป็นสิทธิ์ของพวกเราแต่จากอนาคตที่เธอได้รับรู้มาหากพวกเราไม่เข้าไปแก้ไขปัญหาสเตลลอนใน XianZhou แล้วเราก็จะต้องมีคนบริสุทธิ์กว่าครึ่งใน XianZhou ถูกพลังของสเตลลอนเล่นงานจนเสียชีวิตดังนั้นครับเส้นทางที่พวกเราควรจะไปก็คือ XianZhou เมื่อพูดจบแล้วคาฟกาก็ได้ส่งพิกัดของ XianZhou ให้กับพวกเราและเธอก็ได้บอกว่าทั้งหมดขึ้นอยู่กับการตัดสินใจของ Astral Express ครับเมื่อพูดจบเธอก็ได้จากไป หลังจากที่คาฟกาจากไปแล้วครับฮิมิโกะจึงให้บอกให้มาร์ชและเราเนี่ยครับไปตามดันเหิงมาเพื่อมาพูดคุยกันเกี่ยวกับเรื่องนี้ เมื่อมาร์ชและเรามุ่งหน้ามาตามดันเหิงครับเราก็ได้พบว่าดันเหิงเนี่ยกำลังจะออกมาจากห้องอยู่แล้วมาร์ชจึงได้เล่าเรื่องราวทั้งหมดที่เกิดขึ้นให้กับดันเหิงฟังนะครับเมื่อดันเหิงฟังเนี่ยเขาก็ได้รับรู้ทันทีนะครับว่าการที่เขาไม่ได้ออกมาเพียงแป๊บเดียวเนี่ยกลับเกิดเรื่องราวขึ้นมากมายเลย อีกทั้งตัวของดันเหิงยังให้ข้อมูลกับเราเพิ่มเติมครับว่า XianZhou นั้นเนี่ยมีหลายส่วน ซึ่งก็ประกอบไปด้วยเรือหลายลำที่ดูแลโดยเหล่านายพลของล่าสังหาร โดยถ้าหากเป็นเรือลำอื่นแล้วก็ตัวของดันเหิงสามารถที่จะเดินทางไปได้ครับ แต่ถ้าเกิดเป็น XianZhou เหลาฟู ซึ่งก็เป็นเรือที่มีชื่อว่าเหลาฟูนะครับ ตัวของดันเหิงไม่สามารถที่จะเดินทางไปได้อย่างเด็ดขาด เนื่องจาก XianZhou เหลาฟูได้มีประกาศออกมาว่าห้ามไม่ให้ตัวของดันเหิงเข้ามายังเขตการปกครองนี้โดยเด็ดขาด ซึ่งเราก็ไม่รู้เหตุผลเหมือนกันนะครับว่าทำไมมันถึงได้เป็นแบบนั้นไปได้ ซึ่งเมื่อรู้เรื่องดังนั้น พวกเราก็ได้มุ่งหน้าไปหาเวลและฮิเมโกะ เมื่อทุกคนมาพร้อมหน้าพร้อมตากันแล้ว พวกเราก็ได้ลงคะแนนโหวตกันนะครับว่าจะมุ่งหน้าไปยัง XianZhou กันดีหรือเปล่า เนื่องจากข่าวที่ได้มาจากนักล่าสเตลลอนหรือคาฟกาเนี่ยมันก็ดูไม่ค่อยน่าเชื่อถือสักเท่าไหร่ครับ แต่อย่างไรก็ตามพวกเราก็ไม่สามารถที่จะเมินข่าวเหล่านี้ไปได้ ซึ่งผลการโหวตที่ออกมาก็คือ สุดท้ายพวกเราเนี่ยจะต้องมุ่งหน้าไปยัง XianZhou ครับ เพราะว่าถึงแม้เหล่าลูกเรือเนี่ยจะไม่ค่อยเชื่อมั่นในข่าวที่นักล่าสเตลลอนให้มานะ แต่ถ้าเกิดข่าวที่ได้มามันเป็นเรื่องจริงแล้วเราก็จะต้องมีผู้คนมากมายนะครับสูญเสียชีวิต และเกิดหายนะขึ้นอย่างแน่นอน ดังนั้นการป้องกันมันจึงง่ายกว่าการแก้ไข พวกเราจึงเลือกที่จะมุ่งหน้าไปยัง XianZhou ครับ โดยอย่างที่บอกนะครับว่าการเดินทางในครั้งนี้ดันเหิงไม่สามารถที่จะเดินทางไปด้วยได้ ดังนั้นครับการบุกเบิกในครั้งนี้จึงตกไปเป็นของหน้าที่ของเวล มาร์ชและตัวเรา เมื่อตกลงกันเสร็จเรียบร้อยแล้ว พวกเราก็ได้มุ่งหน้าไปยัง XianZhou เหลาฟู
まもなく跳躍が始まる。5、4、3、2、1。